คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างมาเพื่อเพียงแค่อยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีว่ามีอยู่จริงบนโลกนี้เท่านั้น
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide.
สวัสดีครับชาวตูท่านวันนี้ผมจะพามาแอบเที่ยวที่ราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีตอนนี้ ระหว่างรอน้อยนะครับ นัดกันไว้ที่บ้านเทียนหอม บ้านเทียนหอมนะครับเป็นเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับสำหรับขายเทียนอะไรพวกนี้อ่ะอย่ามัวรอช้าเดี๋ยวไปชมมันเลยดีกว่า
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
เท่าไหร่ครับ
คนละ60ค่ะ
60เนาะ นี่นะครับ
บัตรสีส้มลงมาแลกเทียนหอมขากลับด้านล่าง
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside.
นี่นะครับท่านผู้ชมผมแอบแวะเข้าห้องน้ำนะขนาดห้องน้ำนะครับยัง น่าเข้าชมมันเลยเนี่ยนะ คือดูวินเทจมากครับ นี่ท่านผู้ชมคือเป็นจุดที่สามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้นะครับเห็นเมื่อกี้พี่พนักงานข้างหน้าบอกว่าไอ้บัตรสีส้มเนี่ยครับสามารถมาแลกเทียนหอมได้1เล่มนะครับ หมอนใบเดียวในโลกใบละ900 1,200นะสนใจสินค้าสถานกาแฟนะครับ นี่นะ ผู้ชม คือผมว่านะท่านผู้ชมคือที่เนี่ยเหมาะกับการมาถ่ายรูปเล่นมากนะว่ามีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อนะครับเห็นมีกิจกรรมข้างๆด้วย มียิงปืนลมเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับระหว่างรอตาน้อยนะ มีหมอนใบเดียวในโลกนะท่านผู้ชม นี่นะ ครับท่านผู้ชมนอกจากจะมีเป็นจุดถ่ายรูปนะครับยังมีกิจกรรมให้เล่นคือการยิงปืนลมนะครับ ก็ขออนุญาตถอดแมสนะครับท่านผู้ชมคือตอนนี้ได้กาแฟมาแล้ว หลังจากสั่งเอสเปรสโซ่ร้อนไปนะครับมานั่งจิบกาแฟท่ามกลางบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับ คือบอกเลยว่า แจ่มมาก เป็นอีกหนึ่ง จุดเช็คอินจริงๆนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ที่ผมว่าแนะนำเลยนะครับว่ามาได้ ดี ค่าเข้าแค่คนละเท่าไหร่นะ60 บาทแค่นั้นเองนะครับ แค่กาแฟน่ารักเลย เดี๋ยวขออนุญาตจิบกาแฟดู ต้นไม้ภูเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์ต่อไป แน่นอนจริงครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
นะครับท่านผู้ชมระหว่างจิบกาแฟจนหมดแก้วนะครับแล้วก็ ชมทิวทัศน์ดีๆไปตอนนี้น้าน้อยมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับแกกันดีกว่าปะ สวัสดีครับ แน่นอน
ไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหากูก่อน
<laughs> เพื่อนรักเพื่อนรู้ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันได้
เออนี่ทำเทียนอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ยืนทำอะไรครับนะ
ฮะ
ยืนทำอะไรครับเนี่ย
ลองดูครับดูมุม
ดูมุมถ่ายรูป
ใช่ ตามนั้น
ก็เอาละครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตตัดจบคลิปเป็นแบบดื้อๆเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ยังมีอีกหลาย EP เราติดตามด้วยนะครับว่า EP หน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ BOOM แอบตก Fishing Project ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ แลกเทียนได้หนึ่งถ้วย มีหลายสีมากเลยนะ